สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเรามีภาพความน่ารักของน้องแอ้มมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เพราะในงานล่าสุดของน้องแอ้มที่ไปวัดไร่ขิง พร้อมชุดใหม่สีขาว สวยมากเลยนะครับ งานนี้น้องแอ้มไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ จะมีลูกศิษย์ครูสลาถึงสี่คนมาร่วมงานนี้นะครับ และที่สำคัญเมื่อสาวๆมาเจอกัน จะมีภาพความน่ารักให้คุณผู้ชมได้ชมกันตลอดเลยนะครับ และถ้าหากน้องแอ้มได้ถ่ายรูปคู่ไม่ว่ากับใครก็ตาม ก็จะต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ไปชมกันเลยนะครับ
เราเจอใครอ่ะ หนึ่งสอง
และนี่คือเบื้องหลังความน่ารัก หลังจากเสร็จงานจากการแสดงเป็นประจำทุกงานที่คุณผู้ชมจะเห็นตลอดเมื่อน้องแอ้มพบกับทุกคนที่มาร่วมถ่ายรูปเป็นประจำ คือความน่ารักตามแบบฉบับของน้องแอ้ม ที่ใครเห็นจะต้องหลงรักน้องแอ้มกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ